พี่ออยใส่ AI ยังไงอ่ะทำ AI ยังไงให้มันสวยๆ <laughs> นี่อากาศหนาวอากาศหนาวต้องใส่เสื้อแขนยาว เห็นเขาบอกต้องใส่ต้องทำ AI ไอ้แค่ทำ AI ให้แม่สากับแม่ยานทีไรก็นะมันทำหน้าเหมือนแม่มันอ่ะไอ้นี่มันชอบทำหน้าแม่มัน เฮ็ดไม่เป็นนะพี่ออยใช่มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้แค่มันชอบเอาหน้าแม่มันมาเป็นหลักแล้วก็เอาหน้าแม่ยานไปทำเอาหน้าแม่สาไปทำนะ ไอ้นี่ มันไม่เคยออกไปดูโลกภายนอกเลยมันไม่รู้ว่าสวยๆเป็นยังไงหรืออะไรมันเอาหน้าแม่มันมาทำเป็นหลักเลยเอาหน้าแม่มันมาเลย มันนึกถึงแต่หน้าแม่มันมันก็เลยเอาแม่ยานไปทำหน้าแม่มันเอาหน้าแม่สาไปทำเป็นแม่มันนะไอ้นี่ไม่เคยออกไปโลกภายนอกเลย ไม่รู้ว่ายุคนี้เขามี AI กันแล้วมีอะไรสวยๆงามๆกัน วันๆมันก็เห็นแต่แม่มันอ่ะมันก็เลยเอาหน้าแม่มันมาทำหน้าแม่ยานเอาหน้าแม่สาไปทำเหมือนกันทำเหมือนหน้าแม่มันเป๊ะ เนาะพี่ธนูถวย <laughs> ไอ้นี่มันติดแม่อยู่นะ พี่ซาร่าสวัสดีค่ะ ไอ้เคมันไม่รู้ว่ามี AI ที่ทำสวยได้ด้วย อุ้ยยุง ป้ามนสวัสดีค่ะ มันเป็นอย่างไร มันห่างเหรอ พี่มะเหมียวหนูทำ AI ไม่เป็นน่ะ ทำใส่ฟิลเตอร์มันต้องทำยังไงพี่คนใจขอบสวัสดีค่ะใช่มันเอาหน้าแม่มันมาทำเลยมันจำได้แต่หน้าแม่มันไอ้นี่ พี่สมจิตสวัสดีค่ะ ใส่ฟิลเตอร์นะ ปิ้งได้เท่านี้ <laughs> พี่สรัญญาสวัสดีค่ะอันนี้ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะงามบอ สวยไหมสวยไหมพี่หนึ่งบอกไอ้นุชใส่ฟิลเตอร์บ้างตอนนั้นไลฟ์อยู่ในรถไลฟ์อยู่ในรถแล้วน้องไม่สวยพี่หนึ่งบอกใส่ฟิลเตอร์บ้างแล้วจิ้มตรงไหนวะพี่ <laughs> จิ้มไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำต้องจิ้มไปตรงที่มันเป็นเหมือนผู้น้อยๆน่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ เนี่ยอันนี้ใส่ฟิลเตอร์ไปแล้วนะ งามแล้ว ไม่ได้อยากงามมากหรอกแค่นี้ก็ผู้ชายตามเป็นพรวนไม่อยากคุย <laughs> ทั้งอ้วนทั้งผอม ดึงซ้ายดึงขวาอยู่เนาะพี่ออยเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรดูดีไปหมดเลยจะขายตะกร้าขายกระเป๋าขายผ้าขายกางเกงมันต้องเอาเราไปเป็นไอดอลเลย มี3ตัวตามติดเลย พี่ข้าวหมาสวัสดีค่ะพี่ทีวีสวัสดีค่ะ ยุงมาแล้วยุงน้อย พี่ใบตองสวัสดีค่ะ มาดามทำภาพให้สวยอยู่ไม่สามไม่ได้ดูนานแล้วค่ะพี่จีสวัสดีค่ะ พี่ดีจ้ากลับบ้านได้แล้วน้องมืดแล้วมืดแล้วมันกระเทินก็เลยรอกลับพร้อมเพื่อนเลยทีนี้ ก็ตามกันไปนี่แหละ
ปั๊บ หนูจะมีความแบบอยากเชิดๆหน่อยอะลูกเอ้ยไม่บอกแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าปรับบุคลิกภาพหนูได้มากขึ้นนะ แล้วตอนนี้เขาก็โตขึ้นแหละ ฮะทำไมปอบชอบด่า AI เพราะว่าปอบไม่เคยออกจากโอ่งเลยไง ปอบชอบลงโอ่ง ก็เลยไม่ค่อยเห็น AI เพราะว่า AI อยู่นอกโอ่ง <laughs> บางคนทุกวันนี้ถ้าใครทุกวันเนี้ยนะ <laughs> ปอบปอบนั่นแหละ <laughs> มันก็มีหลายอย่างใช่ไหมล่ะมันดูดี คนเราบางทีก็อยากจะปรับตัวเองให้ดูดีเหมือน AI ไหมพอเราภาพมันออกมามันดูดีไง เราเป็นตัวจริงอย่างเงี้ยเราก็อยากจะดูดีเหมือน AI ทำยังไงล่ะปรับตัวปรับบุคลิกภาพปรับการแต่งตัวปรับการดูแลตัวเอง เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะแต่ข้อดีมันมีเยอะ ข้อดีมันมีเยอะ ไปยังหาข้อเสียไม่เจอเลย ดูแลตัวเอง เนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะแต่ข้อดีมันมีเยอะ ข้อดีมันมีเยอะ ไปยังหาข้อเสียไม่เจอเลย นะ ข้อดีของ AI มีเยอะนะ อันดับหนึ่งไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอาง ไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางสอง ไม่ต้องเข้าร้านไปหาเช่าชุด ไม่ต้องเข้าร้านไปหาเช่าชุดเช่ารองเท้า ไม่ต้องไปหา background ข้างหลังต้องเอาวิวอะไรอะไรเลือกได้หมดเลยจะไปประเทศอะไร เลือกได้หมดจะกระโดดร่มก็เลือกได้หมด และภาพมันก็ออกมาสวยแต่ว่าเราต้องเลือก AI ที่มันเป็นธรรมชาติกับเรามันเหมือนเรามากที่สุดอะไรประมาณนี้มันเหมือนว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเขาหน้า หรือเบ้าหน้าเราเนี่ยให้มันเหมือนกับเรามากที่สุดอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ มันก็ เป็นอะไรที่มันสวยงามคือเราอาจจะไม่มีภาพคือละมึงใช่บางคนอาจจะไม่มีวาสนาดอกไปต่างประเทศไปตรงโน้นไปตรงนี้บางคนเนี่ย ไม่ได้ไปเที่ยวไหน จังหวัดโน้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยเขาไม่มีวิวสวยๆก็ไม่เคยได้เห็นแต่มีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงเนี่ย แล้วก็เล่น ใน AI เป็นอ่ะ อยากจะเอาภาพตัวเองไปใส่วิวจังหวัดเลยก็ใส่ไปอยากจะเอาภาพตัวเองไปใส่วิววัดวิวทะเลวิวน้ำตก แล้วมันสวยมันดูดีอ่ะมันก็ เขาไม่ได้ไปไงแต่เขาทำให้ตัวเองอยู่ในนั้นได้ มันก็เป็นการสร้างความสุขมากกว่านะ AI เนี่ยว่านะสร้างความสุขขึ้นตัวเองให้กับเราด้วยแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะ มันช่วยเราต่างหากก็มองใหม่ก็แล้วกันมองใหม่ก็แล้วกัน